แป้งมันหนึ่งต่อหนึ่ง
อ่าเวลาที่เราใช้ น้ำแป้งมันเนี่ย หลายคนบอกว่าพอน้ำแป้งมันเสร็จทุกคนเอาไปกวน
ครับ ครับ
ไม่ใช่ นะครับ ก็คือในน้ำประมาณ เราเราน้อยเอาเนาะน้อยก็คือไม่ต้องเยอะเอาน้อย
อ๋อไม่ต้องเยอะครับอ่าโอเค
ก็คือเราเห็นน้ำประมาณมาสองช้อนเนี่ย
ครับผม
น้ำประมาณสองช้อน
โอเคก็
แล้วก็ใส่แป้งมันสองช้อน
โอเคเท่ากัน
อ่าช้อนหาย
<laughs>
นะครับ พอดีไปออกงานมาช้อนหาย อย่าลืมครับ
เอานี่ไงช้อนอยู่นี่ช้อนอยู่นี่อยู่นี่นี่นี่
อ่าอยู่นี่
โอเค
นะครับ อย่าลืมเรื่องหนึ่งต่อหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับผม
อันนี้
หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ คนเข้ากันคน
คนเข้ากัน
มันก็คือเหมือนกับ
อ๋อ
น้ำนมข้นๆอ่ะ
อ๋อครับผม
เนี่ย
โอเค
แล้วเวลาที่เราเรานำ
หนึ่ง
เราหนึ่ง
ครับ
อันนี้มันใส่ไปนิดนึง คือให้มันข้นๆนิดนึง
ครับ ไอ้เครื่องนี้ใช้กับพวกใบตองพวกใบไม้ธรรมดาเนาะ
ใบไม้ทุกอย่างเลยที่เราเราต้องการเชื่อม
อ๋อโอเค
เวลาที่เราจะใช้กับใบไม้เนี่ย เรามีแป้งมัน
เอาแล้วไอ้นี่ได้ด้วยเหรอครับไอ้เหมือนใบ
ใบกาบกล้วยใบตองใบหมาก
กับกล้วยก็ได้ด้วย
ครับผม
โอเค
นี่นี่นี่มันจะออกมาเป็นรูปนี้
อืมโอเคครับ
ตรงนี้ เป็นรูปนี้ หัวใจหลักสำคัญเนี่ย
เยี่ยมเลย ครับ
เราต้องมีถ้วย ถ้วยแบบบล็อกเนี่ย
ถ้วยบล็อก
ถ้วยบล็อกเนี่ย เวลาที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยพอขึ้นเอาออกจากบล็อก
ครับ วางไว้จะได้ไม่เสียรูป
วางใส่ไว้ พอทำรูปต่อไปมันก็เย็นมันขึ้นรูปเราก็เอาออก
อ๋อโอเค
ถ้าไม่ใส่อันนี้เริ่มแรกผมก็ทำไม่ได้
ครับ
ไม่เป็นไม่เป็นรูป
อืม
พอวางปุ๊บเฮ้ยมันแบะมันไม่เป็นทรง
ครับแต่งี้หยิกเสียงเลย
ครับผม
ทรงไว้
อ่า นี่แหละหัวใจหลัก
ได้ โอเคเลย
ก็คือง่ายๆ เวลาที่เราใช้ใบตอง
อืม
เราก็หยิบ
เปิดเครื่องประมาณกี่นาทีถึงจะร้อนครับ
เครื่องนี้เหมือนเหมือนเราใช้กระทะไฟฟ้า
ครับ
เหมือนกระทะไฟฟ้าพอร้อนแล้วไฟมันจะดับ
ก็ดูว่ามันร้อน
ก็คือตัวนี้ก็ฮีเตอร์ไฟฟ้าธรรมดาทั่วไป พอร้อนแล้วไฟพวกนี้มันจะดับ
อืม ครับ
ดับ นะฮะ แล้วเราก็พอเราทามันก็เป็นน้ำนมขาวๆอย่างเงี้ยครับ
ครับโอเค เยี่ยมเลย
อ่า
ครับผม
แล้วก็ ถ้าเป็นใบตองก็เอาใบตองอีกใบหนึ่ง
ครับผม
คว่ำฝางเส้นใย
ครับอ๋อให้ขวางกันด้วย
เหมือนหลักขัดแตะ มันจะได้แข็งแรง
อืม
แข็งแรง
อ๋อครับผม
แล้วเราก็พอใส่เครื่องเนี่ยตอนนี้เครื่องยังไม่ร้อนเราทดลองเลย
ครับ ครับ
สองนาที ถ้าใบตองเนี่ยประมาณนาทีครึ่ง
ครับ อ
สบายๆแต่สองนาทีสวยสุด
ืม
อัดปุ๊บ แล้วก็ประมาณอยู่ที่สองนาทีเราดูไว้ก่อนอ่า
อืม จับเวลาเลย
เวลา
อ๋อโอเค
อันนี้คือระหว่างรอเครื่องร้อนเราทดสอบเครื่องไปด้วย
มันก็มีอยู่แค่เนี้ยไม่มีอะไรเลยอ๋อ
แค่นี้เองหัวใจหลักคือ น้ำแป้งมัน
ครับ
แล้วก็ใส่ลงไป
โอเค
และอีกอันหนึ่ง
ครับ
ที่คนเราไปสอนแล้วหน้าแหก
ครับ
คือลืมตัวนี้
<coughs> อันนี้ไว้ทำอะไร
ก็คือบล็อกวางพอออกมาต้องวางไว้
อ๋อ โอเคต้องมาวางอีกทีหนึ่ง
ทำยังไง ลูกศิษย์ ไม่เห็นของอาจารย์เป็นบล็อกเลยอย่าเอ็ดไปครั้งแรกผมก็หน้าแหก
<laughs>
ผมลืม
แต่ว่ามีคนมาถามมามาทำที่นี่แล้วก็มาสั่งซื้อเครื่องเพียบเลยดิ
ใช่ครับแล้วก็มีคนมาสั่งซื้อเครื่องเพียบเลย
อ๋อโอเค
นะครับก็คืออย่าลืมเรื่องบล็อก
ครับผม
เวลาเราทำเนี่ย
ต้องหาถ้วยประมาณนี้เนาะถ้วยประมาณบล็อกของมัน
ครับผม
อืมโอเค
ไม่ยาก
ครับ
นะครับ
อืม
นี่เราอยู่
ตรงเหมือนกันแล้วถ้าใบใบไม้อย่างอื่นก็วางขวางเหมือนกันวางขัดเหมือนกัน
เหมือนกันครับอ่าใบทองกวางใบผักใบไม้อื่นเนี่ยเราวางเรียงได้เลยเรียงได้เลย
อ๋อแต่ใบตองก็ต้องขัดนิดนึง
และและ อ่าใบใบ
อันนี้ก็ได้ด้วย
ถ้ามีใบตองเนี่ย
เอออันนี้ค่าค่า
ถ้าเป็นกาบหมากเนี่ย กาบหมากนี่ไม่ต้องใช้ได้เลย
ครับ วางอันเดียวเลย
กาบหมากที่ต้องเป็นไฮดรอลิกถึงจะดี
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้เราต้องใช้อ่อนๆกาบกล้วยที่เขาลอกมา
ครับ ครับ
กาบกล้วยที่เขาลอกมาเนี่ย กาบดีให้เนี่ยกาบกล้วยเนี่ย
ครับอ๋อ
แรกๆลองเอากาบกล้วยมาทำกาบกล้วยสวยมาก
อืม โอเค
แล้วก็สวยอีกอย่างคือใบบัว
ครับ
อ่าแล้วก็ใบไม้ที่มัน